ครับวันนี้เดี๋ยวจะแต่งกิ่งเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้อีกสักต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ ก็ การดูแลการแต่งกิ่งต้นนี้มาตรฐานนะครับต้นนี้มาตรฐานความสูงได้ นะครับลำต้นได้นะครับ เนี่ยกิ่งนี้ก็เคยหักมาแล้วนะครับแต่ว่า ก็ขึ้นต่อนะครับอันนี้อาจารย์ประเสริฐ คือตัวนี้จะตัดยอดนะครับจะตัดยอดเลยนะครับประมาณ ตัดยอดอันนี้ก็สูง ตัวนี้จะทำเป็นมาตรฐานเลยนะครับ ตัด ปุ๊บ ขาดแล้วนะครับ ตัดยอดแล้วแล้วก็จะแตกกิ่งออกมานะครับเหมือนล่มเป็นล่มตัวนี้มาตรฐานนะครับ ตัวนี้มาตรฐานเอาขอบคุณมากครับผมประเสริฐ ทองลืออาจารย์ประกายที่ไร่ของอาจารย์ประกายซาวที่อำเภอ บ้านศรีเจริญตำบลยะลาดนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ